มมติว่าบางคนมีความรักหรือบางคนมีความชังกับใครสักคน เราไปดูตัวเขาเราไปมอง ทำไมเราไปมีความรู้สึกกับเขาเพราะกลิ่นของเขามันโชยมาแล้วตัวอย่างไม่ชอบกลิ่นปลาเค็ม แล้วเราก็จดจำว่าเราไม่ชอบกลิ่นนี้ พอโชยมาเขาไม่ชอบอีกแล้ววิธีการเราทำยังไง เราก็อยู่กับความรู้สึกตัวอย่าไปสนใจกลิ่นแล้วเราก็ลืมยกตัวอย่างนะ แต่เราก็ลืมเพราะไอ้คำว่าลืมนี่คืออะไรก็คือพระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าสัญญานั้นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอ๋อที่มันอยู่ในใจเราได้เพราะมันยังจดจำเรื่องนี้อยู่ ทั้งหมดมันอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรเลยภายนอกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วไม่มีใครนั่งอยู่กับที่ตลอดเวลาโดยไม่เปลี่ยนท่าทางหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ใจของเราที่มันทุกข์อยู่หรือว่ามีอะไรอยู่มันมาจากจิตที่มันยังนึกคิดนึกจดจำกับความรู้สึกที่มีอยู่ ถ้าเราตั้งสติพอมีความรู้สึกตัวมีสติขึ้นมาลองเห็นดูสิ มีนอกจากรู้แล้วก็คืออารมณ์ความคิดและความจดจำมีอยู่แค่นี้จริงๆโอ้แต่ว่าเราจะยังไงก็รู้สึกอยู่กับพุทโธไว้เพื่อจะทำการแยกออกมา แยกจิตใจที่เราจะยินดีจดจำทุกข์อะไรเหล่านี้ออกมาอยู่กับสิ่งอื่นแทน คล้ายๆกันมันเป็นการแลกเปลี่ยน ถ้าอยู่กับสิ่งนี้ให้นานพอนานพอนานพออย่างที่พูดอันนี้พวกนี้มันก็สลายไปอยู่แล้วแต่มันอยู่อย่างมีคุณค่ามีประโยชน์มากกว่าไปซื้อเวลา หรือไปทำอะไรอย่างอื่นเพื่อให้มันลืมเรื่องนี้ไปไปซื้อเวลาให้มันลืมเรื่องนี้ไป มันจะได้หายจากเรื่องนี้ไปแล้วมันไม่ออกดอกออกผลไงแต่หากเรามาฝึกเนี่ยทุกนี้มันกลายเป็นของ ทำให้จิตเจริญแทน